สวัสดีครับผมอาตี๋ จ.นพรัตน์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนแล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จ.นพรัตน์ครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ธานี
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบสี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง ร้อยห้าสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สี่สี่ห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
บูดุดันครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับพานุเดชเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขายัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ครับ ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยวันนี้ตอนเย็นต่อยเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ต่อยเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์มีอะไรแก้ไขก็หมดดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ล่าสุดต่อยที่นี่ครับ
อ้าวแล้วต่อยใคร
ต่อยกับเอ่อ
จำได้ปะเป็นไงชนะหรือแพ้
แพ้คะแนน
เอาว่าไปคะแนนไปวันนั้นเวทกี่กิโล
เวทสี่สิบเอ็ดเหมือนกัน
สี่สิบเอ็ดวันนี้ก็สี่สิบเอ็ดใช่ไหมเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ครับ สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
อ่าน้ำหนักเกินอยู่สามขีดแล้ว
อ๋อยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
คุมมา มาประมาณสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
อ่าสามสิบกว่า
คนจังหวัด
คนจังหวัดสุราษฎร์
เด็กสุราษฎร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่ๆน้องๆ จังหวัดชาวจังหวัดสุราษฎร์ช่วยเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ